จะให้ดูนะคะ ต้นเขาไม่ค่อยอวบ แล้วก็จะเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ปลูกผักบุ้งแล้วไม่ค่อยประสบผลสำเร็จ ถ้าปลูกในแปลงจะประสบผลสำเร็จนะคะ เพราะว่าถ้าปลูกในแปลงเนี่ย เขาจะต้นสวยมาก แล้วก็ใบใหญ่ ชอบเจอปัญหาแบบปลูก แบบโรยเมล็ดแล้วไม่ค่อย ได้กินนะคะ แต่ว่าได้กินแบบไม่ค่อยสวย ต้นไม่ค่อยอวบเนาะ วันนี้นะคะเราก็มีเคล็ดลับนะคะ มีวิธีมาแบ่งปันเพื่อนๆเนาะ คนไหนนะคะที่ปลูกผักบุ้งแล้ว ไม่สวยไม่อวบ ก็ไม่ต้องท้อนะคะ พยายามลองหลายๆรอบเนาะ วันนี้เราก็จะมาแบ่งปันเคล็ดลับนะคะ ในการปลูกผักบุ้งให้สวยให้งาม นี่ในเมื่อเรามีผักบุ้งแบบนี้แล้วนะคะ เราก็ ตัดเลยค่ะ ตัดเอาช่วงยอดเขาเนี่ยนะคะ หรือจะ นี่ค่ะ ตัดเอาประมาณนี้นะคะ ช่วง ช่วง ช่วงยอดผักบุ้ง จะก็จะตัดเอาแต่เฉพาะยอดนะคะ เราใช้กรรไกรตัดจะดีกว่าเนาะ ถ้าเราใช้มือเด็ดนะคะ มันจะช้ำ นี้เป็นการแบ่งปันนะคะ ถ้าใครยังไม่รู้ก็ลองทำดูเนาะ ปกติเราคนนึงแหละที่เป็นคนปลูกผักบุ้งแล้วไม่ค่อยได้กินอวบๆ ได้กินแต่แบบ หุ่นนางแบบแบบนี้นะคะ นี่ อันนี้ด้วย เอาแต่เฉพาะยอดนะ ให้เราตัดเอาแค่ยอดเขานะคะ นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะ อันนี้จะไปทำให้เพื่อนๆดูก่อนเนาะ ไป เมื่อเราได้ผักบุ้งมานะคะ เราก็เตรียมดินเลยค่ะ เรา หรือเราจะปลูกใส่กระถางอะไรก็ได้นะ เอาไปปักชำไว้ตามกระถางพวกนี้ก็ได้นี่ ปักชำไปเลยนะคะ สามารถทำได้นะ แต่ของเราไม่มีพื้นที่เนาะ อันนี้เป็นการทำให้ดูเฉยๆนะคะ เราก็จะใช้เป็นกระถางตัวนี้ เมื่อเราได้มาแล้ว เราก็ปักชำเลยค่ะ ปักชำจากยอดเนาะ ก็ง่ายๆ กดดินให้แน่นหน่อยนิดนึง ปลูกให้ง่ายๆนะคะ ไม่ต้องมี เทคนิคอะไรเยอะแยะมากมาย ไม่ต้องมี เคล็ดลับอะไรเยอะแยะมากมาย ผักบุ้งเนี่ยเขาติดง่ายอยู่แล้วนะ ปักชำก็ได้กินนะคะ อืม ก็ประมาณนี้เนาะ รดน้ำเลยค่ะ ผักบุ้งจริงๆเขาเป็นพืชที่ชอบน้ำ แต่ถ้ารดเยอะเกินไปเหลืองตายนะ เหลืองนะคะ ไม่ค่อยจะโต นี่ ก็จะได้ประมาณนี้นะ เราก็จะเอามาวางไว้นะคะ อืม เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันเนาะ วันที่สามหลังจากที่เราได้ทำการปักชำนะคะ นี่จะให้ดู เห็นไหมรอดทุกต้นเลย ผักบุ้งอ่ะคือปักชำง่ายมาก แค่สามวันนะ เดี๋ยวจะให้ดูราก เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ นี่เห็นไหมคะ ราก รากสีขาวๆเนี่ย ทะลุออกมาแล้วนะ มีอยู่หนึ่งรากนะคะ ดูสามวัน ต้นตั้งตรงยืดตรงดีมากๆเลย อ่า วันนี้ก็คือได้สามวันเนาะ ก็เริ่มแบบมีการคือเริ่มพัฒนาการดีขึ้นมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะมาคอยอัปเดตให้ดูเรื่อยๆเนาะ เอาวางไว้ตรงนี้แหละ ถ้าได้รับแสงที่เพียงพอก็จะดีมากๆนะคะ ตรงบริเวณนี้มันไม่มีแดดอยู่แล้ว อัปเดตผักบุ้งที่ปักชำจากยอดนะคะ อันนี้ก็คือผักบุ้งที่เราปักชำจากยอดที่เราเด็ดเอายอดอ่อนๆนะคะ มาปักชำไว้ในกระถางตัวนี้ ตอนนี้ก็อายุนะคะ ก็เข้า สิบห้า วันแล้วเนาะ หลังจากปักชำนะคะ จนถึงวันนี้ก็ สิบห้า วันเต็มนะคะ ก็จะได้ต้นประมาณนี้นะคะ อันนี้คืออยู่ในร่มนะคะ ไม่โดนแดด ไม่ค่อยจะได้เจอแดดนะคะ ในบริเวณนี้ที่เราเอากระถางของผักบุ้งมาวางนะคะ เขาก็จะไม่มีแดด เขาก็จะอยู่ในร่มโดยตรงนะคะ เอาไว้ใต้ต้นตัวนี้นะคะ เราเอาไว้อยู่ด้านใน เขาก็จะไม่เจอแดดเนาะ เขาก็จะอวบได้ประมาณเท่านี้นะคะ แล้วเขาก็จะยืดขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดต้นเขาล้มลงเนี่ย เขาก็จะเลื้อยนะคะ แบบนี้เราก็สามารถเก็บไปกินได้ นี่ค่ะ อ่อนๆเลย แล้วก็สามารถนำไปขยายพันธุ์ต่อได้นะคะ ง่ายดีเนาะ ง่ายกว่าเราเพาะจากเมล็ดอีกนะ สำหรับแม่เจี๊ยบนะคะ คิดว่าการที่ปักชำจากยอดเนี่ย มันง่ายที่สุดแล้ว ง่ายกว่าปักชำจากลำต้นด้วย แล้วก็ง่ายกว่าที่เรา อ่า เพาะจากเมล็ด เพาะจากเมล็ดโตนะคะ อ่า เพาะจากเมล็ดเนี่ยเพาะง่ายจริงนะคะ เพาะง่ายมากๆ แต่ว่าเวลาโตจะไม่ค่อยได้กินอวบๆนะ เดี๋ยวจะให้ดู เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดู นี่ อันนี้คือ เพาะจากเมล็ดนะ นี่ อันนี้คือสิบ สิบแปดวันแล้วนะ สิบแปดวัน เนี่ย ยังได้ประมาณเท่านี้นะคะ แล้วก็ดูลำต้นไม่ค่อยอวบ ไม่ใช่ไม่ค่อยอวบเลย ไม่อวบเลยนะคะ หุ่นเป็นหุ่นนางแบบเลยนะ อันนี้คือเป็นการเปรียบเทียบให้ดูนะคะ จริงๆก็ อ่า เขายังเป็นต้นผักบุ้งอ่อนอยู่เนาะ แต่จะว่าไปแล้วนะคะ เขาคง โตยากอ่ะ ถ้าเป็นสภาพแบบนี้เนาะ อ่ะ นี่อีกหนึ่ง อันนี้คือปักชำจากลำต้นนะคะ จากสวนลำต้น อันนี้ อันนี้เราใช้ลำต้นปักชำ แล้วก็เราก็แบ่งนะคะ เด็ดเอาส่วนยอดเนี่ยไปปักชำอีกทีนึง ส่วนลำต้นเราก็ปักชำ คือปักชำทั้งสองแบบ แต่ส่วนลำต้นเนี่ย วันนี้เป็นวันที่สามก็ยัง ค่อยๆ ยังเพิ่งจะแตกออกมานิดหน่อยนะคะ นี่เพิ่งจะเห็นนิดเดียวเอง ถ้าเทียบกับ สิบห้าวันที่เราทำการปักชำเนี่ย ดูสามารถเก็บไปกินได้นะคะ แบบนี้เราก็สามารถขยายพันธุ์ต่อได้เรื่อยๆเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะ มาทำการเด็ด ไปขยายพันธุ์ต่อนะคะ เจ๊ก็จะเด็ดเอาส่วนนี้ แล้วก็จะเอามาปักชำตามกระถางพวกนี้นะคะ กระถางของมะเขือเนาะ นี่ค่ะ แบบง่ายๆเลย ไม่ต้องยุ่งยาก ไม่ต้องมีเทคนิคใดๆนะคะ ใครๆก็สามารถทำได้ มือใหม่ก็ยังทำได้เลย ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ติดปักชำจากยอดเนี่ย รับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ติด ติดง่ายกว่าอย่างอื่นด้วยซ้ำไป นะคะ พื้นที่ตรงไหนว่างก็เสียบไปเลย จิ้มจิ้มเสียบเสียบไปเลยนะคะ อันนี้เป็นกระถางของมะเขือเนาะ เราก็กว่าจะได้กินมะเขือนะคะ เราก็ได้กินผักบุ้งก่อนแล้ว เพราะฉะนั้นเราปลูกผักแบบผสมผสานกันได้ อันนี้มันคือผักบุ้งเนี่ยอายุเขาก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้ยืนมากนะ เขาเป็น ผักที่ไม่ได้อายุยืนนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ปลูกรวมกันกับกระถางอะไรก็ได้ นะเห็นไหมคะ เท่านี้เราก็จะมีผักบุ้งเอาไว้กิน อีกแล้วเนาะ เราก็ต่อยอดไปเรื่อยๆนะคะ อ่ะ สำหรับคนไหนนะคะ ที่ปลูกผักบุ้งแล้วไม่ได้กินอวบๆนะคะ ก็เอาเทคนิค เอาวิธีนี้นะคะ ไปลองดู อย่าเรียกว่าเทคนิคเลยเนาะ เพราะว่าการปลูกผักบุ้งเนี่ยมันไม่ได้มีเทคนิคอะไรมากมายนะคะ ก็เป็นวิธีการที่แนะนำนะคะ ให้กับคนไหนที่ อ่ายังไม่มีไอเดียนะคะ หรือว่า ปลูกผักบุ้งไม่ค่อยอวบเหมือนกับของเราเนาะ เรียกว่าเป็นการแนะนำดีกว่าเนาะ แล้วก็ เป็นแนวทางเนาะ เป็นแนวทางให้กับคนไหนที่อยากจะมีต้นผักบุ้งที่อวบๆอ่อนๆนะคะ ยอดอ่อนๆแบบนี้เอาไว้กินนานๆนะคะ ก็ลองทำดูเนาะ โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ให้กับเพื่อนๆหลายๆคนเนาะ ตัวนี้นะคะเราก็เอาเก็บไว้แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะแตกออกมาอีกเนาะ แต่ว่าแม่เจี๊ยบเนี่ยนะคะ ก็จะเด็ดเอาตัวนี้อีกนะคะ อ่ะ นี่ค่ะ เด็ดตัวนี้ออก เอาไปปักชำอีกนะคะ คือ เนี่ย อันนี้ก็สามารถปักชำได้ ตัวนี้เราก็ปักชำเรียบร้อย เห็นไหมคะ แล้วเรายังได้ส่วนนี้อีก ก็คือได้หลายแบบเลย นี่ค่ะ เห็นไหม เราก็จะมีกินไม่ขาดนะคะ อืม นี่ค่ะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงนะคะ ก็จะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆเนาะ ขอตัวไปปักชำก่อนนะคะ